ก็สำหรับใครนะผมที่เข้า Valorant แล้ว มันเล่นไม่ได้นะครับผมมันขึ้นแจ้งเตือนมาอย่างนี้นะครับผมก่อนหน้านี้เนาะ Windows 10 มันก็มีการได้อัปเดตกลายเป็น Windows 11 ส่วนใครที่ไปอัปเดตแล้วเนี่ย มาเป็น Windows 11 แล้วมันจะเข้าเล่น Valorant ไม่ได้นะ มันจะเกิดเนี่ย VAN9003 อะไรสักอย่างเนี่ยให้เรากดโอเคนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนูตัวนี้นะครับผม Start แล้วข้างบนเนี่ย พิมพ์คำว่า SYS นี่นะ พิมพ์ SYS แล้วเพื่อนๆจะเจอตัวนี้ นี่เราเข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเจอคำว่า นี่นะครับ อันนี้เจอคำว่าอันนี้นะ ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็น off แต่ของผมเนี่ยมันจะเป็น on ละ เดี๋ยวผมจะหาวิธี เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ที่มันจะให้เป็น on นะครับ หลังจากนี้กดกากบาทออกไปเลย ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ setting แล้วก็ ในหมวดหมู่ของอันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนแถบด้านนี้ลงมา เพื่อนๆจะเจอคำว่าอันนี้นะครับ นี่นะ recovery อะไรเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก พอเข้ามาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้ นี่นะ ปุ่มนี้เห็นเมาส์ไหม กด restart now รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับ เลือกมาอันด้านล่างตัวนี้นะ กด enter แล้วก็เลือก อันนี้นะครับ advanced option เนี่ย enter แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่นะ แล้วก็กด restart ไปหนึ่งที ทีนี้เราก็จะมาอยู่หน้า setting นะครับผม มันจะเป็นหน้า setting ในส่วนตัวนี้ครับผมใช้เมนบอร์ดของ ASUS นะครับ UEFI BIOS อะไรทักอย่างเนี่ย ตอนแรกผมก็งงนะ ผมหาวิธีใน YouTube ดูเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งมันไม่มีใครเนี่ยหน้าตาเหมือนผมเลย ผมก็ออกมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้กด F7 นะครับ อันนี้เราจะเป็นแบบในส่วนของหน้า setting นะครับผม ให้เพื่อนๆเอามาคำที่เนี่ยไอตัวเนี้ย คำนี้นะคำเนี้ย คลิกเข้าไปเลย แล้วในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็เข้ามาที่อันแรกนะครับ แล้วก็คลิกอันนี้นะครับ ตัวนี้นะ คลิกตัวนี้เลย แล้วมันจะเป็นหน้านี้นะครับ OS Type อะไรสักอย่างเนี่ย จากเดิมนะครับ ของเพื่อนๆมันจะเป็นคำว่านี้ นี่นะครับ จากเดิมของเพื่อนๆจะเป็นคำว่านี้นะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น ชื่อนี้นะครับผม แค่นี้เลยนะครับผม แล้วก็กด F10 Enter นะครับ คือแค่เนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายง่ายมากเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเช็คดู ได้เลยนะครับ ว่ามันเป็น off จาก off เนี่ยมาเป็น on หรือยังแค่นี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว Valorant ของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเล่นเล่นได้แล้วนะ อันนี้มันก็จะทำการ reboot เครื่องขึ้นมาใหม่ก็ยังไงนะครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย อย่าลืมพบใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ